ดีครับ ชั้น 4นะครับ เปิดผ้าเป็นหน้าอีก
ไปอยู่นะ วิ่งเวลาปรับตรงเนี้ย
ทีม prop นะครับ อันนี้คือทีม prop เรานะครับ
ที่เธอเหนื่อยล้าแล้วเธอจะเติบโตไปแล้วใครจะกอดดวงใจเมื่อเธอมีปัญหา และหายไป อย่าให้รู้ว่าเธอยังเหลือพวกเขาจะมา